โอ้โห แค่เห็นภาพก็อยากจะเล่นแล้วนะคะนี่คือเกมนะคะ
ครับ
App of the Day ประจำสัปดาห์นี้ของเรานั่นเองกับเกมที่มีชื่อว่า
Death Dome ครับผม
โอ้โห มันแรงมากเลยทีเดียว
ใช่ดูจากภาพนะฮะ Sound Effect ครับ
อ๋อ
โอ้ผมชอบนะเกมแบบนี้เนี่ย เกมที่มีกราฟิกสูงๆ บนสมาร์ทโฟน หรือว่าบนแท็บเล็ตเอามาเล่นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันได้ใจเกมเมอร์มากครับ เพราะว่าอันนี้มันแสดงให้เห็นนะฮะว่าสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตต่างๆเนี่ยมันเข้าใกล้สู่ความเป็นคอนโซลเกมมากยิ่งขึ้นแล้ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ฮะเด็ดแน่นอนนะครับผมแต่ว่าเนื้อเรื่องของเกมนี้เดี๋ยวให้น้องออยนะฮะเกริ่นคร่าวๆก่อนแล้วกันว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงบ้างฮะเกมนี้
ค่ะ แน่นอนนะคะเขาบอกว่าเกมนี้นะคะกับ Death Dome เป็นเกมใหม่ล่าสุดค่ะสำหรับทางด้านของ Android แล้วก็ระบบ iOS นะคะสามารถที่จะรองรับการเล่นได้อย่างแน่นอนค่ะ
ครับ
โดยมีทางด้านของค่ายนี้
ใช่แล้ว
นั่นก็คือ
Kryptonite นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
หรือว่าอาจจะใช้คำว่า Kryptonite ก็ได้เพราะว่าอันนี้ผมยังไม่ได้คุยกับค่ายเหมือนกันเขาเลยไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาดัดแปลงมาจาก เจ้าผลึกแก้วที่ซูเปอร์แมนแพ้หรือเปล่า Kryptonite
อ๋อนะคะอันนี้เดี๋ยวต้องลองไปดูนิดนึงนะแต่แน่นอนค่ะเขาบอกว่าเป็นการสู้รบนะคะเพื่อเอาชีวิตรอดนะคะจากเมืองที่เต็มไปด้วยในเรื่องของไวรัสโอ้โห
นะฮะ ใช่ครับ โดนไวรัสกันยกใหญ่
แพร่เชื้อกันอยู่ในเมืองแบบนี้นะคะซึ่งเป็นไวรัสชื่อว่า
ครับ
M ไวรัสนั่นเองนะคะโดยดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะผ่านทางด้านของ Play Store นั่นเองค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีความคลับคล้ายคลับคลากับ Resident Evil มากเลยนะฮะ
ใช่เหมือนกับไอตัวนั้นที่แบบฟาดหางฟุ๊บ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 
Resident Evil เป็น T ไวรัสนะฮะอันนี้เป็น M ไวรัสนะครับแหมก็เข้าใจคิดเหมือนกันนะฮะ
<laughs> ค่ะ อืม
เอามาดูเกมมาดีกว่านะฮะเดี๋ยวจะเล่นให้ดูวันนี้ผมขอหันหลังเล่นให้ดูแล้วกันเพื่อเพื่อนๆจะได้เห็นกันถนัดนะครับ
หันหลัง นะคะเห็นหน้าเกมแทนนะคะ
<laughs> อ่ะนี่นะฮะเกม Death Dome นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ Death Dome นี่ลองกดไปดูก่อนแล้วกันนะครับนี่
อ๋อมีเรื่องราว
ก็จะมีเป็นภาพไตเติ้ลออกมานะฮะ นี่
มีเสียงพากย์เกมด้วย
อาจจะมองยากนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะแต่ว่าต้องบอกว่าภาพที่ออกมาเนี่ยดูสวยมากเลยนะครับ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเมื่อจะไม่เห็นกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปออกไปปรับแสงให้มันสว่างกว่านี้หน่อยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่านะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชมแบบเต็มอรรถรสเนี่ยมันจะไม่สะใจนะครับ
อืม คือเดี๋ยวอาจจะดูว่าเป็นภาพเรื่องราวเมื่อสักครู่นี้แล้วพอเจอเกมของจริงโอ๊ยทำไมมันไม่ใช่เลย
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวตอนนี้มีการปรับภาพแต่เดี๋ยวมาดูในเรื่องของเนื้อหาในเกมส่วนใหญ่นี้เขาบอกว่าเป็นการสู้นะคะแบบทางด้านของเลือดสาดกระจายโอ้โหดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าความแรงหรือว่าทางด้านของเลือดเนี่ยนะคะแหมต้องบอกว่าสาดบนหน้าจอคนเลยแน่นอนนะคะ
ครับผม อือฮึ ครับ
กับเราผู้ที่ติดไวรัสคล้ายกับเกมแนวผีดิบนะคะโดยศัตรูตัวฉกาจของเกมนี้นั่นคือ
ครับ
บีฮิมอสหรือเปล่า
ใช่เบฮิมอสนะฮะเป็นสัตว์ในตำนานนะฮะหลายคนจะคุ้นดีอยู่แล้ว
อืม ตัวใหญ่มากแล้วก็น่ากลัวด้วยนะคะ
ตัวใหญ่ ก็คือแต่ละเห็นนะฮะศัตรูในเกมนี้จะตัวใหญ่มากตอนนี้เกมมาแล้วฮะผมปรับภาพให้มีความสว่างเยอะแล้วนะฮะตอนนี้มาดูกัน่ได้เลยนะครับอันนี้ฮะพอมี
อืม นี
title เกมแล้วก็จะมีการ loading นะฮะเข้าสู่เกมนะครับ
ค่ะ
อันนี้ผมขออธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะเกมนี้ผมเล่นมาสักนิดหนึ่งละ
อืม
ระดับเกมเมอร์อย่างผมเนี่ยเล่นนิดเดียวก็เก่งแล้วนะครับ
โอ้โฮ
ได้ชมตัวเองแล้วฮะนี่
เดี๋ยวมาดูนิดหนึ่งนะ จะเก่งขนาดไหน
พอเข้ามาในเกมนะฮะก็จะเป็นหน้าต่าง inventory นะครับที่เราสามารถตกแต่งตัวละครของเราได้แล้วก็เลือกอาวุธเลือกชุดเกราะได้นะครับหน้าจอนี้นะฮะก็นี่เป็นตัวละครเรา
ค่ะ อืม
อันนี้อยู่ในโหมดของ weapon นะฮะหรือว่าอาวุธนั่นเอง
ค่ะ
แล้วก็สามารถเลือกอาวุธได้อย่างนี้ใช้ขวานอยู่เห็นไหมครับ
ว้าว
ก็จะมีทั้งอาวุธที่แบบใช้เงินในเกมซื้อแล้วก็อาวุธที่ใช้เหรียญทองนี้ซื้อคือใช้เงินจริงซื้อนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็แต่ละอันเนี่ยก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกันแตกต่างกันออกไปอีกด้วย
ค่ะ
นอกจากอาวุธแล้วยังมีชุดเกราะด้วยนะครับให้เราคลิกไปที่ตัวละครของเรานี่แหละครับ
โอ้โฮ
ก็จะมีชุดเกราะให้เลือกนะครับสมมติว่าผมลองใส่อันนี้ดูก็จะเปลี่ยนเห็นไหมครับชุดเกราะ
อื้อฮือ เปลี่ยนเลย
นี่เห็นไหมฮะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับชุดเกราะก็เหมือนกันฮะมีทั้งเงินจริงแล้วก็เงินในเกมซื้อนะครับความสามารถก็แตกต่างกันออกไปอีกด้วยนะครับผมและนอกจากนี้ก็จะมี
ค่ะ
shield นะฮะก็คือโล่ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ช่วยในการป้องกันเพราะนอกจากโล่มันมีตู้ฝาตู้ล็อกเกอร์เลยนะฮะ <laughs> นี่เป็นฝาตู้ล็อกเกอร์
อืม
นี่เห็นไหมฮะนี่เป็นล้อแม็กฮะ
โอ้โฮเอาไปทำไมเนี่ย
เอาไว้เป็นโล่ครับ
อ๋อ
พวกของห่วยๆนะจะเป็นแบบลักษณะแบบนั้นนะครับก็จะมีแบบป้าย
อา
help us นะฮะมีหลากหลายมากเลยป้ายสุสานนะฮะ
อืม
ป้ายถนนนะฮะก็มาเหมือนกันนะครับผม
เอามาด้วย
นะฮะโอเคทีนี้ฮะพอเราอุปกรณ์ครบเรียบร้อยแล้วออกไปลุยกันดีกว่าก็ต้องไปที่ไฟเลยนะครับตรงนี้ฮะ
ค่ะ เอาล่ะตอนนี้น่าตื่นเต้นมาก
เราก็จะเลือกฉากครับเลือกฉากเอาฉากไหนดีอะ
เป็นฉากแรกนี่เลย
เอาฉากรถไฟหรือโบสถ์เอาโบสถ์แล้ว
เอาบทแล้วกันบทแล้วกันเดี๋ยวภาพ
เอาโบสถ์แล้วกันนะครับ โอเคเข้ามาดูนะฮะ นี่นะครับมันก็จะเข้าสู่ฉาก loading แล้วต่อไปฮะเราต้องสู้กับบอสแต่ว่าก่อนที่จะสู้กับศัตรูในฉากนี้
โอ้โฮ อ้อ
มันจะมีให้เก็บ item ใน map นี้ก่อน
อ๋อ
โดยการกดรัวๆไปที่ปุ่มที่มันจะโผล่ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
นี่นะฮะเดี๋ยวมันชัดถอยหลังครับเอาละครับเรากดรัวๆครับ
กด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 เข้าไปปึ๊บ
ก็จะมีเหรียญมี item มีเงินนะฮะให้เก็บนะฮะเยอะแยะมากมายครับโอ้ยนี่
อ๋อ
ยิ่งคนไวมากยิ่งเร็วได้เยอะนะฮะ
คือต้องตาไวในการกดด้วย
ใช่ครับ
นี่
ทีนี้มาถึงตัวศัตรูกันบ้างวิธีการเล่นเหมือนกับ
ค่ะ
Infinity Blade เลยนะครับ
อืม
ก็คือนะฮะเราจะสไลด์ไปที่หน้าจอคือเป็นการฟัน
อ๋อ
ถ้าเกิดเรากดปุ่มโล่ก็จะเป็นการบล็อกนะครับ
ค่ะ
ถ้าเรากดปุ่มซ้ายกับขวาเนี่ยก็จะเป็นการ dash ทางซ้ายกับ dash ทางขวา
อ๋อ
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู อาจจะยังไม่เห็นภาพกันนี่คือตัวเรานะครับ
เกิดการต่อสู้แล้วตอนนี้
เดี๋ยวจะลองหลบให้ดูนะฮะ อันนี้คือซ้ายเห็นไหมครับ แล้วรอจังหวะมันฟัน
โอ้โอ้โอ้โห
โอ๊ย นี่เกมเมอร์เก่งผมลองโดนอัดดูครับ
อื้อหือ
<laughs> นี่เราฟันกลับครับ โอ้ยโดนแล้วอะไรเนี่ย
เอาละค่ะตอนนี้เลือดสาดแล้วโอ้ยเกือบพี่ไหนคะเขาบอกว่าเกมเมอร์
นี่ครับ
โอ้โห
นี่นะครับ
โอ้โห
เป็นไงครับ
สรุปว่ายัง
ระดับโลกครับผมเนี่ยครับ
อันนั้นลุกเป็นไฟแล้วค่ะ
หลบครับฟันครับ
โอ้โห
อย่าบล็อกสินี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
<laughs> นี่ อันนี้จะลองเอานี้โอ้แสดงว่ามันโดน
โอ้โห
combo เป็นชุดนะครับถึงกระชักครับ เฮ้ยเขาปล่อยอะไรอ่ะปล่อยแก๊สพิษ
เรา โอ้โห
มองไม่เห็นโอ้นี
เฮ้ย่โอ้โหยังหลบทันนะคะ
เฮ้ยอย่างนี้สู้ยากนะครับ โอ้โหอันนี้ต้องไวหน่อยเดี๋ยวลองบล็อกดูแล้วกัน นี่ฮะ เราสามารถใช้โล่กันได้นะครับตัวเลขก็จะบอกว่าเราสามารถกันได้อีกกี่ครั้งเหลืออีก4ครั้งดันด้านมุมล่างซ้ายนะครับ
อ๋อ
นี่ฮะเราก็ต้องรอจังหวะนิดนึงนะครับหลบแล้วเราค่อยฟันมันครับ อันนี้เป็นไม้ตายครับ
อือหือ
พอเราหลบไปเรื่อยๆนะฮะจนเต็มนะฮะเราก็สามารถใช้ท่าไม้ตายได้นะครับเป็นการแบบปล่อยแสงแล้วก็จะฟันรัวๆนะครับ แล้วก็จะมีให้ใช้ท่า
โอ้โห
ชุ่มเป็นไงครับเท่ไหมครับ ลองกันหน่อยนี่ลองกดกันดูนะครับ เวลากันได้มันก็จะถอยกลับไปนิดนึง อุ๊ย โดนปัด
หัวหัวหัวหลบดีๆค่ะ
น้องพลอยเป็นคนโหดเหมือนกันนะครับ <laughs> นี่ครับสงสัยมันจะปล่อยควันอีกใช่ไหมฮะมาอีกแล้วครับ โอ้ยนี่ยากนี่ยาก
อือหือ
เฮ้ยกัน ผู้ช่วยครับ นี่ฮะเป็นไงครับ แหมความเป็นเกมเมอร์ผมนี่สูงจริงครับ
ยังสู้ไม่เสร็จนะคะตอนนี้
ฮะ
แต่ก็บอกว่าโอ้โหคงต้องสู้กันอีกยาวแหมต้องบอกว่าเล่นเกมนี้ดูปุ๊บ
ครับ
เล่นไปเล่นมาแล้วขนลุกเลย
ใช่สงสัยต้องบอกนะฮะว่าคือผมมาเก่งเกินไปครับเขาเลยบอกให้หยุดก่อนนะครับ
อืม ให้หยุดเล่นนะคะ
ครับผม
ดูเหงื่อแตกเลยนะคะเออ
ฮะ คือต้องบอกว่าเกมที่เพลินมากฮะแล้วเวลาเล่นเนี่ยอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงเพราะว่าฉากเนี่ยมีเยอะมากแล้วก็เวลาเราจัดการกับ
ค่ะ ค่ะ
monster แต่ละตัวได้เนี่ยต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ
ค่ะนี่ก็คือเกมของ Death Dome นั่นเองนะคะสามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะคะใน Play Store นั่นเองนะคะเห็นแบบนี้แล้วเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนพอเห็นปุ๊บ
ครับ ฮะ
เห็นพี่จักรเล่นปั๊บ
ครับ
รีบกลับไปโหลดเลย
ใช่ครับ
นะ
รีบโหลดมาเลยฮะแต่ว่าเวลาโหลดเนี่ยต้องต่อ Wi-Fi นิดนึงนะครับเพราะว่าตัวไฟล์เกมเนี่ยมีขนาดเกิน50
เพราะว่า
เมกะไบต์นะครับ
โอ้โหค่อนข้างใหญ่นิดนึงแต่ว่าภาพคมชัดแบบนี้ก็ไม่เล่นไม่ได้แล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปรีบไปโหลดดีกว่าเอาล่ะตอนนี้อายุในการเล่นเนี่ยเขาบอกว่า
ใช่ครับ เออ ครับ
นานแค่ไหนคะถ้าเกิดโหลดฟรีแบบนี้
อายุในการเล่น
เออ
อายุในการเล่นอ๋อ
สำหรับเลท
คือต้องบอกนิดนึงครับว่าเกมเนี่ยนะครับ มันมี เรื่องของ เลือด เรื่องของอาวุธต่างๆ
เออ
ที่ใช้ฟันและมีภาพที่น่าหวาดเสียวค่อนข้างเยอะ
อ๋อกลัวว่าเด็ก
ใช่ครับ ไม่แนะนำละกันว่าเด็ก เล็กๆอ่ะอายุต่ำกว่า
อืม
15
ค่ะ
ไม่ควรเล่นเกมนี้นะครับ
โอ้โหซึ่งเป็นวัยที่แบบว่าพอพูดแบบนี้ปุ๊บยิ่งอยากโหลดใหญ่เลย <laughs>
ฮะ ครับผม เอาผมไม่น่าพูดเลยใช่ไหมฮะ เอาเป็นว่าคือเล่นได้แต่ว่าต้องอยู่ในวิจารณญาณของแต่ละคนด้วยว่าเฮ้ยมันคือเกมนะ
ใช่ก็อย่าไปอิน อืม
มันไม่ใช่เรื่องราวจริงๆ เราจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะเพราะเกมนี้มีทั้งเลือดนะฮะเรื่องของภาพความรุนแรงเรื่องของอาวุธต่างๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
นานามากมายนะครับ แต่ว่าขอให้คิดว่าอย่างเดียวฮะมันคือเกมนะครับ
ค่ะก็ยังไงก็ฝากผู้ปกครองนะคะในการช่วยดูแลในเรื่องของการเล่นเกมของน้องๆด้วยละกันก็ลองเลือกตามความเหมาะสมนะคะ
ครับผมเอาละครับนี่คือแอปที่เรามาฝากกันในช่วง App of the Day สัปดาห์นี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงสุดท้ายครับกูรูแท็บมารออยู่แล้วนะครับเดี๋ยว
ว้าว
วันนี้จะประเด็นเรื่องอะไรนะ
เออนั่นน่ะสินะเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงเห็นเขาบอกว่าต้องเป็นอะไรเรื่องอะไร
ได้
F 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 ก็ไม่รู้
เฮ้ยจริงป่ะ
อ๋อ
F อะไรเดี๋ยวติดตามช่วงหน้านะครับ